ต่อไปเป็นปัจจนิก เปิดหนังสือไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สันนิษฐานคานาจักไม่เกิด อันดับแรกก็เขียนหัวข้อเป็นอนาคตไว้ ในฝั่งซ้ายสุด ส่วน ฝั่งขวามือก็เขียนหัวข้อเป็นปัจจุบันไว้ จากนั้นก็มาดูว่า คานาจักไม่เกิดในอนาคต ในอนาคตมีภูมิไหนบ้าง มีรูปกับอรูป ส่วนปัจฉิเนี่ยไม่ได้อยู่ในฝั่งอนาคต ปัจฉิอยู่ในฝั่งปัจจุบัน เราจะเขียนไว้ก่อนเลยก็ได้ คานาจักไม่เกิดก็จึงมีปัจฉิ แล้วก็มีภูมิกมดของคานา คือภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ก็ซึ่ง ได้แก่รูปกับอรูป เราอาจจะสงสัยว่า แล้วอสันทำไมไม่มา เป็นอนาคตการ ถ้าอสันมาเนี่ย พอตายจากอสันในภพถัดไปก็จะไปเกิดในกาม ก็จะมีประเด็นว่าคานาจะเกิด จะไม่ใช่คานาจะไม่เกิด แต่ ที่สำคัญก็คือ ถ้าใส่อสันเข้ามา สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายอยู่ในอสันนั้นเนี่ย ตายจากอสันหรือตายที่อสันแล้วเนี่ยไม่ได้จบที่นั่นหรือไม่ได้ปรินิพพานที่อสัน จำเป็นจะต้องไปเกิดในกามภูมิต่อ ก็จะมีคานาเกิดได้เพราะไปเกิดในกามภูมิแต่ตรงนี้ ประเด็นนี้ต้องการคานาจักไม่เกิดหรือเกิดไม่ได้ ในภพต่อจากนี้ไป ดังนั้นแม้กมดของคานา จะมีสามภูมิคือรูปอสันอรูป แต่ในที่นี้ เรา ไม่เอาอสันเพราะอสันไม่จบชีวิตในภูมิของตนหรือไม่สามารถจะปรินิพพาน ในภูมิของตนได้ส่วนรูปกับอรูป ใครไปเกิดที่รูปที่อรูปสามารถที่จะปรินิพพานในสองภูมินี้ได้โดยไม่ต้องไปเกิดต่อ จากนั้นเราก็มาดูในฝั่งปัจจุบันซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มแรกต้องเป็นปัจฉิ ปัจฉิก็คือบุคคลที่กำลังเกิดกำลังตายหรือกำลังปรินิพพานอยู่ในกามในรูปในอรูปสามภูมินี้ บุคคลเหล่านี้ตายแล้วไม่มีอนาคตไม่ไปเกิดในภูมิใดภูมิหนึ่งในอนาคตการอีกต่อไป ดังนั้นบุคคลกลุ่มนี้จึงเป็นหมายเลขหนึ่งหรือเบอร์หนึ่งขององค์ธรรมที่คานาจักไม่เกิด จากนั้น ไปดู ปัจจุบัน ในส่วนของบุคคลที่ถ้าตายแล้ว จากภพภูมิที่ตนกำลังเกิดอยู่แล้วไปเกิดที่รูปนั้นมีใครบ้างก็มีกามสองขากับรูปสองขา กามสองขาตายแล้วไปเกิดในรูปได้ซึ่งเป็นภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ก็จะไม่มีคานาเกิดตามสันนิษฐานพอดีเลย รูปสองขาก็เช่นเดียวกันหลังจากตายที่รูปแล้วก็จะไปเกิดในรูปซ้ำอีก เท่ากับว่าไปเกิดในภพภูมิที่คานาเกิดไม่ได้เช่นกัน จากนั้นไปดู คนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในอรูปอันเป็นภูมิที่คานาเกิดไม่ได้เช่นกันว่ามีกี่คนมีสามคน ก็คือหนึ่งกำลังเกิดกำลังตายในกามสองกำลังเกิดกำลังตายในรูปสามกำลังเกิดกำลังตายในอรูป สามคนนี้หรือสามคนที่กำลังเกิดกำลังตายอยู่ในสามภูมิคือกามรูปอรูปนี้ ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในอรูปทั้งสามคนนี้เลยเมื่อไปเกิดในอรูป มีสิทธิ์ปรินิพพานที่นั่นได้ จบที่อรูปนั้นได้ไม่ไปเกิดต่อก็ไม่เป็นประเด็นให้คานาจักเกิด จึงเข้ากับองค์ธรรมที่คานาจักไม่เกิด จากนั้น เราก็จะมาดูสันนิษฐานสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ชิวหาจักเกิด ให้เราไปดูในฝั่งอนาคตก่อนแต่แต่ชิวหาจะเกิดรูปได้ไหมไม่ได้อรูปได้ไหมไม่ได้ ปัจฉิไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะไม่มีใครจะเกิดอยู่แล้วสรุปว่า สังสยะหมวดแรกที่ต้องการองค์ธรรมที่ ชิวหาจะเกิดนั้นไม่มีองค์ธรรมที่ตรงกับตนเลย ท่อนที่หนึ่งจึงไม่มีคำตอบ เมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิษฐานบทยังไงอย่างนั้น องค์ธรรม ตรงตามสันนิษฐานทุกประการไม่มีย่อไม่มีหย่อน ได้เต็มตามสันนิษฐานทุกประการก็จะตอบว่าอามันตา จากนั้นเราจะมาดูว่าปัจฉิสามเวลาจำแนกองค์ธรรมจำแนกอย่างไร ซึ่งเราก็ผ่านมาหลายคู่แล้ว เราจะมาดูซ้ำกันอีกปัจฉิสามซึ่งมีทั้งขาเกิดและขาปรินิพพานเวลาจำแนกองค์ธรรม ก็จะจำแนกเป็นขาเกิด ชุดหนึ่งขาปรินิพพานชุดหนึ่งซึ่งทั้งสองขาเนี่ย ทั้งขาเกิดและขาปรินิพพานก็เกิดและปรินิพพานอยู่ในจตุในปัญจเช่นกันนั่นแหละเนื่องจากว่า ขาปรินิพพานเป็นเพียงอรหัตผลบุคคลเดียวเท่านั้นจะไปรวมกับขาเกิดไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็ เจอมาบ่อยครั้งแล้วกามรูปถ้ามาด้วยการให้รวมเป็นปัญจะ อรูปก็จะเปลี่ยนเป็นจตุ จากนั้นมาดูองค์ธรรมขาเกิดของปัจฉิขาเกิดก็คือติหนึ่งผลเสขะสามที่เป็นปัจฉิมภุยกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ จากนั้นไปดู สองคนที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในรูปเรียกว่าสองไปรูป หนึ่งก็คือ กามสองขาไปรูป สอง รูปสองขาไปรูปซ้ำมีการซ้ำเราก็จะแยกต่างหากแบบนี้ อันดับแรกกาม กาม สองขา กามสองขา กามสองขาไปรูป นะกามสองขาไปรูป กามสองขาไปรูปนะต้องเป็นกามสองขาไปรูป ติหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดและจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ส่วนรูปสองขาไปรูปซ้ำ ติหนึ่งผลเสกะสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพานตรงนี้ต้องใส่ขา ขาหลังหรือขาตายให้ด้วยตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะสองขาสองขา จากนั้น ไปดูกลุ่มที่ถ้าตายแล้วจะไปเกิดในอรูปเรียกว่าสามไปอรูปก็จะมีกามสองขาไปอรูปรูปสองขาไปอรูปอรูปสองขาไปอรูปซ้ำ มีซ้ำเราก็จะแยกอย่างนี้แหละ จากนั้นก็มาดู กาม รูปขาเกิด ไปอรูปก่อน แล้วก็ กามรูป สองขา นี่กามรูปสองขาไปอรูป ส่วนชุดสุดท้ายอรูปสองขาไปอรูปซ้ำอรูปสองขาไปอรูปซ้ำ อันดับแรกกามรูปขาเกิดไปอรูป ตีหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้เมื่อมรรคเบื้องต่ำ และจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน จากนั้นก็เป็นกามรูปสองขาไปอรูปกามรูปสองขาไปอรูป ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ชุดสุดท้ายอรูปสองขาไปอรูปซ้ำ ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีก เว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน คู่นี้ก็วิสัชนาว่าอามันตา จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมๆกันเป็นปัจจนิก อนุโลม ปุจฉา ยัสสะคานายตนังนุปัจฉิสติตัทธะตัสสะชิวหายตนังนุปัจฉิสติติ คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกาซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ด และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิ และจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้า เว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน